สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน สนทนาภาษาไทยกับเราหนูหนู วันนี้นะคะก็กลับมาเรียนภาษาไทยกับครูแก้มกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่จะเรียนเรื่องอะไรนั้นนะคะ ครูจะยังไม่เฉลยนะคะ แต่ครูเนี่ยจะมีกิจกรรมสนุกๆให้นักเรียนนะคะได้เล่นกัน แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะมีชื่อว่า ภาพไหนเป็นภาพไหนตายไหนทายซินั่นเอง จากกิจกรรมนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าครูเนี่ยมีรูปปลานะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ดูทั้งสองรูปนะคะ มาดูกันที่รูปแรกกันก่อนเลยนะคะ รูปแรกเป็นรูปปลาที่กำลัง ว่ายน้ำอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนคิดว่ารูปแรกเนี่ยเป็นปลาที่ เป็นปลาเป็นหรือปลาตายคะ เป็นปลาเป็นนั่นเองแล้วภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองนักเรียนคิดว่าเป็นปลาเป็นหรือปลาตายเอ่ย มันจะมีลักษณะแตกต่างกันอยู่นะสองตัว เป็นปลาตายนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะสามารถสรุปได้ว่ารูปที่1เนี่ยปลาเป็น ส่วนรูปที่2เป็นปลาตายนั่นเอง นักเรียนเนี่ยก็จะเห็นว่าขนาดปลาเนี่ยยังมีทั้งปลาเป็นและก็ปลาตายนะคะ ซึ่งก็ เช่นเดียวกับพยัญชนะ เช่นเดียวกับคำในภาษาไทยเลยนะคะคำในภาษาไทยเนี่ยก็จะมีทั้งคำเป็นและก็คำตายเช่นกันนะคะ ทีนี้รู้หรือยังว่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไร รู้หรือยังเอ่ยจะสอนเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลย วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของพยัญชนะตัวสะกดในภาษาไทยคำเป็นนั่นเองค่ะ ซึ่งคำเป็นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นลักษณะย่อยๆอีกนะคะ แต่จะมีลักษณะอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ คำเป็นนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะนั่นเองนะคะ ข้อที่1นะคะคำเป็นเนี่ยจะต้อง สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกลนะคะ หรือเราเนี่ยก็จะมีวิธีการจำที่ง่ายๆนะคะ ก็คือนุมยวงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูที่ตัวอย่างของคำเป็นกันต่อเลยนะคะมาดูที่คำแรกกันเลยนะคะก็คือคำว่าร้านคำว่าร้านเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะสะกดด้วยตัวนอหนูหรือแม่กลนั่นเอง ต่อไปนะคะก็คือคำว่าเดียวนะคะคำว่าเดียวเนี่ยก็จะสะกดด้วยแม่ เกิลก็คือตัววอแหวน ซึ่งก็เป็นคำเป็นนะคะ ต่อไปก็คือคำว่าชมคำว่าชมเนี่ยก็จะสะกดด้วยแม่กลมนั่นเองนะคะ ก็คือตัวมอม้า ส่วนคำว่าลิงคำว่าลิงเนี่ยก็จะอยู่ในแม่อะไรเอ่ยแม่กงนะคะ ซึ่งก็คือสะกดด้วยตัวงองู ก็เป็นคำเป็นเช่นกันนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายก็คือคำว่ายายนะคะคำว่ายายเนี่ยสะกดด้วยแม่เกิลก็คือตัวพยัญชนะยอยักษ์นั่นเองนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ก็จะสะกดด้วยมาตราตัวสะกด ที่เราเรียกว่านมยวงทั้งหมดเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นคำเป็นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ที่ครูเนี่ยได้เอามาฝากนักเรียนนะคะคำเป็นเนี่ยนอกจากจะสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กงแม่กลแม่เกยแม่เกิลแล้วนะคะ ก็ ยังแบ่งมาตราตัวสะกดออกเป็น2แบบอีกนะคะ ก็คือแบบที่ตรง ตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรานะคะ ซึ่งมาตราตัวสะกดแม่ กงแม่กลมแม่เกยและแม่เกิลนะคะ ก็จะจัดอยู่ในรูปแบบของมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ เพราะมีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดเนี่ยเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ อย่างเช่นแม่กลมนะคะก็จะมีมอมะเป็นพยัญชนะตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียว แม่ กงก็จะมีงองูเป็นพยัญชนะตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียว แม่เกยนะคะก็จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียว แม่เกิลนะคะก็จะมีวอแหวนเป็นพยัญชนะตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาดูที่ มาตราตัวสะกดแม่กลนะคะ ก็จะจัดอยู่ใน มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ เพราะว่ามีพยัญชนะตัวสะกดเนี่ย มากมายนะคะ อย่างเช่นรอเรือลอลิง รอจุฬานอเนนและก็ยอผู้หญิงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูกันที่ตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะ ตัวอย่างของ มาตราตัวสะกดนะคะที่ตรงตามมาตราก็อย่างเช่นคำว่ากางเกงนะคะก็จะมีงองูนะคะเป็นตัวสะกดก็คืออยู่ในแม่กงคำว่าส้มนะคะคำว่าส้มเนี่ยก็จะมีมอม้าเป็นตัวสะกดก็จะอยู่ในแม่กลมคำว่าถ้วยนะคะคำว่าแมวแมวเนี่ยก็จะ มีตัวสะกดเป็นวอแหวนก็คืออยู่ในแม่เกิลนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็น ตัวอย่างของ คำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ อย่างเช่นคำว่าเหรียญคำว่าคูณคำว่าเนนนะคะคำว่าวาน เหมือนอย่างเช่นคำว่าวานเนี่ยเวลาเราสะกดเราก็จะสะกดว่าวออานอวานใช่ไหมคะแต่เมื่อเรามาดูรูปแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้รูปของตัวรอจุฬาในการ ที่จะเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ลักษณะที่2ของคำเป็นนะคะก็คือคำเป็นที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราเนี่ยก็จะดูที่สระเป็นหลักนะคะ อย่างเช่นสังเกตง่ายๆนะคะจากคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกานะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยสระอาสระอูสระโอสระเอียสระอีสระเอสระอสระเอือสระอือสระแอสระเอและก็สระอัวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำเป็นที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่าปูนะคะปออูปูก็จะใช้สระอูนะคะ ในคำแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะไม่มีตัวสะกดนะคะคำว่าถือถออือถือนะคะ ก็จะใช้สระอือค่ะ กาแฟนะคะคำว่ากาแฟเนี่ยก็จะใช้สระอาแล้วก็สระแอในคำนั่นเองค่ะคำว่าดีดออีดีนะคะ ก็ไม่มีตัวสะกดเช่นกันนะคะ ก็จะใช้สระอีนะคะคำว่าตัวนะคะคำว่าตัวก็จะไม่มีตัวสะกดเช่นกันนะคะ แต่จะใช้สระอัวซึ่งเป็นสระผสมเสียงยาวนะคะ ในคำแล้วก็คำว่าเวลาก็เช่นกันนะคะ ก็จะไม่มีตัวสะกดเช่นกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างคำเป็นที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำเป็นในลักษณะที่ 3 นะคะคำเป็นในลักษณะที่ 3 นี้นะคะ ก็คือคำเป็นที่ผสมด้วยสระอัมไอไอเอานั่นเองนะคะ นักเรียนสงสัยกันไหมเอ่ยว่าทำไมสระอัมไอไอเอาเนี่ยถึงจัดเป็นคำเป็นคะเรามาดูกันที่ที่มากันก่อนเลยนะคะ ก็คือสระแรกนะคะก็คือสระอัมสระอัมเนี่ยก็มาจากเสียงอะบวกกับท้ายเสียงก็คือตัวมอม้านั่นเองนะคะ ต่อไปเสียงไอนะคะ ทั้งไอไม้ม้วนแล้วก็ไอไม้มาลายเลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเสียงอะบวกกับตัว ยอยักษ์นั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือเสียงเอานะคะ เสียงเอาก็คือมาจาก เสียงอะนะคะบวกกับตัววอนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ยท้ายเสียงของสระแต่ละเสียงเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ตัวมอม้า ตัวยอยักษ์ และก็ตัววอแหวนนะคะ ซึ่ง มันก็มาจากคำว่านุมยวงนั่นเองนะคะ จึงทำให้ สระอัมไอไอเอานะคะจัดเป็นคำเป็นค่ะ เรามาดูกันที่ตัวอย่างของ คำเป็นที่ผสมด้วยสระอัมไอไอเอากันก่อนเลยนะคะ มาดูที่คำแรกนะคะก็คือคำว่าน้ำคำว่าน้ำนะคะก็ ใช้สระอะไรเอ่ย สระอัมนั่นเองนะคะคำว่าจำคำว่าจำนะคะ ก็คือจออะมอจำก็คือเป็นสระอัมเช่นกันนะคะคำว่าไปคำว่าไปนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าใช้ สระ ไม้ม้วนนะคะคำว่าใจคำว่าใจก็เช่นกันนะคะ ก็คือใช้สระไอไม้มลายค่ะคำว่าเสาก็คือโสอะวอเสาเห็นไหมคะ ก็จะท้ายเสียงเนี่ยก็จะ ออกเสียงเป็นเสียงวอต่อไปก็คือคำว่าเราก็คือรออะวอเรานะคะ ก็เหมือนกับคำว่าเสาเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างของ คำเป็นนะคะที่ผสมด้วยสระอัมไอไอเอาค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำเป็นนะคะ แต่เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถจำได้ ชัดเจนแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะคะ เราเนี่ยก็จะต้องมาทบทวนคำเป็นกันก่อนนะคะ ตั้งแต่ลักษณะที่ 1 ลักษณะที่ 2 แล้วก็ลักษณะที่ 3 เลยนะคะ ลักษณะที่ 1 เป็นยังไงแล้วเอ่ย ลักษณะที่ 1 ของคำเป็นก็คือ เป็นคำที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กม กล กง เกย และเกลนั่นเองอ่ะต่อไปลักษณะที่ 2 ก็คือคำเป็นที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเอง แต่เราเนี่ยจะดูสระนะคะเป็นหลัก ซึ่งก็จะได้แก่คำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา อย่างเช่นคำอะไรบ้างแล้ว คำว่าปูเมื่อกี้ต่อไปลักษณะที่ 3 นะคะ ลักษณะที่ 3 ก็คือคำเป็นที่ ผสมด้วยสระอัมไอไอเอานั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็เป็น ลักษณะทั้ง 3 ลักษณะของคำเป็นนั่นเองอะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนที่น่ารักของครูมากๆนะคะ ที่ อุตส่าห์อยู่ฟังครูนะคะ จนจบคลิปนะคะ อะแต่ว่าคาบหน้าอย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ย จะไปเรียนเรื่องคำตายกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ